สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาดูในโซนว่า เขาจะมีเรื่องอะไรกันผมไม่รู้นะฮะ ผมได้ยินข่าวมาว่า สังคมเกมเดี๋ยวนี้มันแย่ลงนะครับ มันชอบแอคขิงท่าอะไรไม่รู้ใส่กันนะฮะ แต่ว่าวันนี้ผมก็ไม่ได้จะมาแอค ท่าอะไรสักอย่างหรอกผมจะมาดูเฉยๆว่าเขาเป็นอะไรกันนะครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องมีเรื่องกันด้วย ทำไมถึงต้องแบบมีการท้าหนึ่งหนึ่ง เอาเปล่าไก่ เอาเปล่าใส่นู่นใส่นี่มา โอ้โห คือผมดูแบบสังคมเกมตอนนี้มันแบบ สภาพนะครับ มันแย่มากดูนะฮะ อันนี้เขาใส่หมวก F มาใช่ไหม เขาว่าตำนานว่ามันต้องเก่ง มันต้องเก่ง อย่างนี้ก็จะต้องมันชอบมีคนมาขิงอะไรเงี้ยครับ คือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องขิงด้วยนะฮะ ลองยืนดูไปก่อนนะครับ นี่เอาละฮะ ตบมือแล้ว สวัสดี โหน่ารักมาก น่ารักมากทุกคน ดีเดเดทำเด ไปไปเอาหัวใจไปครับหัวใจไป ชินามุ ชินามุ นี่ <laughs> เอาระหว่างในโซน เย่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  เอามา เอาเขาไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้กำลังดูชินามุอยู่เลย อะไรอ่ะ เฮ้ย มีคนให้หัวใจ ให้หัวใจคืนครับ ให้หัวใจคืนครับ ชินามุ ชินามุ รู้สึกว่าในห้องนี้ดีนะครับ มีแต่คนมอบหัวใจนะครับ แต่ว่าเจอ เขาเรียกว่าสายไฮไลท์หนึ่งคนนะครับ เขาใส่บวก F มาด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปนะครับ ไกลๆไปเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่ ทำไมมีหลายคน ทำไมชอบเจอแบบอะไรที่แบบมันไม่ค่อยจะดีวะทุกคน คือแบบ เห็นไหม คนแต่งตัวเท่ๆเขาก็ย่อให้ก็มีนะครับ คนแต่งตัวแบบทำแต่งตัวไก่มาทดสอบสังคมอะไรเงี้ย มันก็มีนะครับ คนดีๆเขาก็มีนะครับ แต่ทำไมคุณหาไม่เจอ ผมไม่รู้ ในกล้ามทองนะฮะ เห็นไหมครับ นะ อ้าว หายไปแล้วนะฮะ แหม ไม่น่ามีอะไรนะฮะ อันนี้เขาทำอะไรกันอะ อันนี้คืออะไร บาเรีย อ๋อ เขา ตั้งเล่นๆ อ๋อ เข้าใจละ เข้าใจละ โอเคนะครับ ห้องนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ เท่าที่ผมดูนะ ผมว่าเดี๋ยวจะมี แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะมี เขาทำอะไรกันอะ โอ้ ผู้สาว เอาวะ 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 เชด มุดกำทองด้วย รวยกว่าอะไรเงี้ย <laughs> เอาวะ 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 โคตรเท่ ต้องใส่เพลงอะไรให้เขานะ ใส่เพลงอะไรดี เอามาใส่เพลงให้คนในโซนดีกว่า <laughs> เราอย่าไปมองหน้าเขานะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราหาเรื่องนะครับเราไม่ได้หาเรื่องหรอกจริงๆอ่ะ นี่ ให้หัวใจด้วยนะฮะ เราให้หัวใจห่างๆลองดูลองดู นี่ ถ้าเราเต้นผิดท่าในชีวิตเปลี่ยนเลยนะจริงๆ โอเคไม่ลองหน้านี่ <coughs> โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าห้องนี้นะเราจะเจอพ่อหนุ่มเลือดร้อนหรือเปล่าเอาแล้วเข้ามาถึงก็ ยืนเรียงกัน เป็นกระบวนการ adventure เลยฮะเดี๋ยวเราแอบดูก่อน แอบไม่เนียนหรอกตรงเนี้ย เฮ้ยมีคนมาย่อให้สวัสดีครับสวัสดีครับ ว่าไงครับว่าไง อันนี้เราไม่ได้จะมาหาสาวนะเราจะมาหาพ่อหนุ่มเลือดร้อนนะ เอาแล้วแล้วนู่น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 ตรงมุมนู้นนะครับ เอาแล้ว เล่นเกมกับผมไหมครับเย็ด นี่ นี่เป็นไงอ่ะ ผมมาดูท่าทางเฉยๆนะครับ ว่าเขาเป็นอะไรยังไงนะฮะ เล่นค่ะ อ๋อฮะ เอาแล้ว ตามมาครับนี่ เดี๋ยวผมลงไปก่อน ตอนเนี้ย ไป มาแล้วพอดีเลยนะฮะเรามาแอบดูเขาตรงนี้นะครับ เอาเขาถอยได้เท่าไหร่ถ้าผมเดานะ เว้ยไม่แน่ใจว่ะเท่าไหร่วะ สี่ สี่สี่สี่ตาผู้หญิงนะครับเดี๋ยวตาผู้หญิงนะครับ ใครยิงเนาะ อ่ะเดี๋ยวตาผู้หญิงนะครับว่าเขาจะได้เท่าไหร่นะครับ ลูกต่อย ลูกเต่าทอยบอกรักนะครับ ก็ไปหาเล่นกันได้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปนะครับ นี่ย่ออะไรอย่างไวเลยฮะ รู้สึกจะมีคนมา เกาไก่กับไก่ผมตอนเนี้ย เขาจะมาทำอะไรอะฮะ เอาว่ามาครับว่ามาเอ้ยสวัสดีว่ะเอาหัวใจไปครับเอาหัวใจไป เดี๋ยวผมไปบอกให้เขาเสกท่าปักธงนะฮะ <laughs> ปักธงปักธง ปักธงปักธงเร็ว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 ปักธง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  <laughs> มีหรือเปล่า ผมไม่มีนะผมไม่มีนะท่าปักธงอ่ะ AK สกา MP ลูกซองอะไรก็ไม่มีอะครับ ทำไมหรอ ผมไม่ได้ตึงแบบพี่ๆนะครับที่จะแบบมีแม่งทุกท่าอะไรเงี้ยครับ แล้วเรามาดูสังคมเกมห้องที่4นะครับเพราะผมเจอคนเดิม ซุ่มมาเจอคนเดิมเลยคนเนี้ย เมื่อกี้เกมเมื่อกี้ผม ที่ตาที่แล้วผมก็เจอนะรอบนี้ผมก็เจอเขาอยู่ดีนะฮะ แต่ว่ามากับคนใหม่เยอะแยะเลยนะครับ แหม ดีจริงๆเลย โอ้ เอาว่า โอ้ย พี่แกโคตรตึงนะครับ เรามาหาคนแบบแต่งตัวสมัยก่อนดีกว่าแบบมีเปล่านะฮะในโซนฟรีสไตล์ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าแบบสมัยใหม่มากกว่านะครับเนี่ยครับเขาจะไปจีบแบบ เขาจะจีบแบบ เนี่ยครับ นี่เขาจะจีบคนรวยๆนิดนึงนะฮะหรือว่าเขามาด้วยกันเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ มากับใครหรอเอาแล้วนะฮะ น่าจะแบบว่า นี่ ซีซีไหมครับ โคตรไหมครับดีไหมผมว่าดีนะครับ แหม อ๋อถามอายุแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักเด็กก็จีบแล้วนะครับ คุณใช่เกมที่แล้วเลย <laughs> นี่เอาแล้ว นี่เขาจะจีบกันนะทุกคนดูดิ โอ้ สมานฉันท์เรียงกันมากตอนนี้มาดูคนจีบกันนะฮะ <laughs> เอ้ย พี่อย่าเพิ่งบังกำลังดูคนมีความรัก เอาดิ <laughs> ผม11เองเนี่ยมีอาการขิงอายุนะครับอายุ11เหรอถ้าอายุ11นี่ขิงเย็ดโคตรเท่เอาว่ะ <laughs> ฟังเสียงนี่เสกสกาเนี่ยมาดิฟังผมก็มีคนขิงอ่ะมาดิครับเนี่ยครับสกุงสกา โคตรรวยครับทุกคน มาดิเอาเลยครับจัดท่าเต็มมาเลยครับนี่สกาพร้อมกันด้วยเอเคด้วยเนี่ย มา ผมไม่มีท่าอะไรหรอก ท่าอะไรไม่รู้อะผม นี่เขามีทุกท่าเลยนะครับรวยจัด เลยนะฮะผมไม่รู้หรอกเขาเป็นใครนะครับ ยังไม่ได้มีท่าอะไรเลยนะครับผมขี้เกียจเติมนะครับช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับที่แรกมันมาแรกๆผมก็ว่าจะเติมแหละแต่ว่าผมเก็บตังค์ไปกินข้าวก่อนนะฮะ ไม่งั้นผมจะไม่มีกินข้าวจะได้กินเกมแทนละตอนเนี้ย แหมเอาอะ สุดจริงๆเลยพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ เขามีปักธงโคตรเฟี้ยวนั่นน่ะ เขาอยากเล่นซีซีนะครับเดี๋ยวผมพาเขาไปเล่นนะครับ PVC โอเคมา ซีซีใช่ไหม มาครับมาครับนี่มาครับ ซีซีใช่ไหม ซีซีใช่ปะล่ะ มา 4-4 ใช่ไหม ได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับ เล่น 4-4 เดี๋ยวพาเขาไปเล่นสักเกมนะครับ แล้วก็จะปิดคลิปแล้วนะครับ โอเค add มานะฮะ เดี๋ยวเขา add มาเจอกันในเกมเลยนะครับทุกคน ไฮไลท์อ่ะ ดูดิ เอ้ย ผมโดนลุมกระทืบทุกคน ไปนะเขามาท้ายิงผมนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะฮะ ไป ไง อัดตัวเขา นี่อัดตัวตาย อันนี้ โอเคครับผมไม่ใช่สาย ไม่ใช่ตายนะครับเก็บไว้บอกร้อนใช่ เอาว่ะ <coughs> โคตรตึงครับโคตรตึง อุ๊ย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  ก็แบบอัดตัวตามระบบอะนะ ไม่กิดไม่ใช่ ไปฟุกเมื่อกี้ฟุกกับทุกคน ผมไม่เป็นเก็บไว้วออีกโคตรอย่างชอบเลย เอามาล่ะเอามาล่ะ มาแล้วฮะอุ๊ยอุ๊ยนี่ไงนี่ไง ตรงนี้คือมันจะเป็นพื้นที่ไม่ถูกต้องนะทุกคนนะอย่าลืมนะว่าตั้งไอ้บอลไม่ติดนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ ไม่ว่าไม่ติดนะ น้ำแดงเหรอ ทำไมกันเลยนะ ก็ นะ เหมือนกันนะ เล่น 4v4 เขาน่าจะตึงแหละที่แม่งคนไร้ท่า โอ้ยอ้าวเกิน เอาแล้วว่า ส่วนใหญ่จะเป็นแบบคนที่แบบไม่รู้เรื่อง นี่เป็นไงบ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย ไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ